เป็นตัวประกันหลบซ่อนตัวอยู่ในห้องในคอนโดแห่งหนึ่งซอย 8 ตำบลนาจอมเทียนอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีบนห้องเจอยาเสพติดจำนวนหนึ่งเป็นไอซ์ซุกซ่อนในลิ้นชักหัวเตียงนอนหญิงสาวอายุ 32 ปีแฟนผู้ก่อเหตุเล่าว่าคบหากับนายกู้เกียรติมา 1 ปีกว่า กระทั่งจับได้ว่าแอบคุยกับสาวคนอื่นจึงบอกเลิกทำให้มีอาการคลุ้มคลั่งเข้ามาทำร้ายจึงล็อกห้องขังตัวเองไว้เพราะกลัวถูกทำร้ายซ้ำก่อนติดต่อขอความช่วยเหลือผู้จัดการคอนโดเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวนายกู้เกียรติไปที่สภ.นาจอมเทียนดำเนินคดีข้อหามียาเสพติดไว้ในครอบครองเพื่อเสพบุกรุกยามวิกาลและทำร้ายร่างกายส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ตำรวจสภ.เมืองพัทยารับแจ้งเหตุพบวัตถุคล้ายระเบิดพ่นทาด้วยสีเหลืองทองเขียนอักขระเลขยันต์ไว้รอบวัตถุระเบิดที่ห้องเช่า2ชั้นภายในซอยนาเกลือ 27 ตำบลนาเกลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีจึงประสานเจ้าหน้าที่หน่วยเก็บกู้ระเบิดจังหวัดชลบุรี EOD ตรวจสอบก่อนเคลื่อนย้ายวัตถุที่พบออกมาไว้ด้านนอกนำยางรถยนต์มาครอบไว้และใช้แนวกั้นตำรวจล้อมห้ามเข้าใกล้บริเวณเพื่อความปลอดภัยเจ้าของห้องเช่าเล่าว่าก่อนหน้านี้ได้ไล่คนเช่าออกเนื่องจากชอบพาเพื่อนมามั่วสุมดื่มสุราจากนั้นจึงเข้าเคลียร์ห้องเพื่อซ่อมแซมแต่ต้องตกใจเมื่อพบกับวัตถุระเบิดซุกซ่อนอยู่ในตู้เสื้อผ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจสอบพบว่าวัตถุดังกล่าวเป็นของปลอมคล้ายกับพยายามจะผลิตขึ้นเลียนแบบของจริงแต่ไม่สามารถปะทุระเบิดได้จึงฝากเตือนกลุ่มวัยรุ่นและผู้ที่คิดจะทำระเบิดหากผิดพลาดอาจเกิดอันตรายส่วนวัตถุที่พบได้ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานก่อนนำไปทำลายในพื้นที่ปลอดภัยอีกครั้ง ตำรวจสภ.ลำปำนะคะจังหวัดพัทลุงค่ะเข้าตรวจสอบถนนพื้นที่บ้านควรหมู่ 4 ตำบลลำปำอำเภอเมืองหลังมีคนร้ายไล่ยิงชาวบ้านเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาพบหัวกระสุน2หัวจึงเก็บไว้เป็นหลักฐานและพบรถจักรยานยนต์สีดำแดงตกคูน้ำสภาพพังเสียหายยังพบกับรถกระบะด้านหน้าพังประตูฝั่งซ้ายและคอนโซลหน้ารถมีรอยถูกยิง3จุดสอบถามนายพรหมอายุ 41 ปีคนขับรถกระบะเล่าว่าขณะที่ขับรถกระบะมากับเพื่อน5คนเจอคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์ไล่ยิงรถกระบะสีดำที่ขับอยู่หน้าสุดทำให้ตนเองไม่กล้าขับแซงขึ้นไปรอกระทั่งรถกระบะสีดำหนีรอดไปได้จึงเร่งเครื่องแซงคนร้ายปรากฏว่าคนร้ายกลับมาไล่ยิงรถตนเองเลยกลับรถแล้วพุ่งชนรถคนร้ายจนตกคูก่อนคนร้ายจะวิ่งหนีเข้าป่าหายไปเบื้องต้นนะคะตำรวจรู้ตัวผู้ก่อเหตุแล้วตอนนี้กำลังรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อออกหมายจับข้อหาพยายามฆ่า เกิดเหตุระทึกค่ะคนงานชาวเมียนมาทะเลาะวิวาทกันเองใช้มีดแทงกันบาดเจ็บขณะที่ผู้ก่อเหตุได้หลบหนีแต่ไม่รอดถูกจับกุมได้ในที่สุดนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงกลางดึกที่ผ่านมาภายในแคมป์คนงานค่ะตำบลแพร่กษาตัวเมืองจังหวัดสมุทรปราการหน่วยแพทย์ฉุกเฉินและอาสากู้ภัยช่วยเหลือพาตัวนายเนียอองอายุ 35 ปีชาวเมียนมาซึ่งถูกแทง3แผลลงมาจากชั้น 2 ส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนตรวจสอบที่บันไดทางขึ้นพบกับตะกร้าและอุปกรณ์อาบน้ำผ้าสโรงและมีดทำครัวเปื้อนเลือดยาวประมาณ 20 เซนติเมตรตกอยู่ ส่วนผู้ก่อเหตุคือนายแนนอ่องอายุ 48 ปี เป็นคนงานชาวเมียนมาด้วยกัน สอบถามผู้เห็นเหตุการณ์บอกว่าทั้งคู่ไม่ค่อยถูกกันอยู่แล้ว ต่างคนก็ต่างดื่มเหล้าจนมึนเมา มีปากเสียงทะเลาะวิวาทกัน ตอนแรกกลุ่มเพื่อนได้จับทั้งสองคนแยกกันแล้ว แต่อีกฝ่ายไม่ยอมลงมือก่อเหตุค่ะ ช่วงนี้เราพักกันครู่เดียวนะคะคุณผู้ชมช่วงหน้าค่ะ มวยไทย7สีตอนนี้ขยับเวลาแล้วนะคะ จะเป็นกี่โมงและคู่เอกมีใครเด็ดบ้างติดตามครู่เดียวค่ะ กันนะคะตำรวจเข้าไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุค่ะ ตรงนี้เป็นทางเข้าหมู่บ้านตำบลโคกสว่างอำเภอสำโรงจังหวัดอุบลราชธานี พบร่างของนายจักรีอายุ 31 ปี ถูกยิงเสียชีวิต มีรถจักรยานยนต์คันที่ขี่มาล้มอยู่ในป่าหญ้าข้างทาง พบปลอกกระสุนปืนขนาด 9 มิลลิเมตรตกอยู่ในที่เกิดเหตุ 1 ปลอก เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำวันนี้ ขณะที่นายจักรีกำลังขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านหลังจากไปดูหมอลำในงานบุญกฐิน โดยมีหลานชายอายุ 15 ปีซ้อนท้ายมาด้วย จังหวะนั้นค่ะมีรถเก๋งสีแดงภายในมีชาย 4 คนนั่งมาด้วยเฉี่ยวชนกับรถจักรยานยนต์ของเพื่อนในกลุ่มทางนายจักรี ก็เลยลงไปคุยนะคะว่ามีอะไรเสียหายหรือไม่ และกลับมาที่รถจู่ๆค่ะ เห็นรถเก๋งสีแดงขับมาประกบ แล้วคนนั่งเบาะหลังยิงใส่นายจักรีไป1นัด จนรถล้มตกข้างทาง แถมยังมีการไล่ยิงกลุ่มเพื่อนอีก 2-3 นัด แต่ไม่มีใครเป็นอะไร ตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างเร่งตามหาคนขับรถเก๋งและมือปืนที่ก่อเหตุ วันหยุดสุดสัปดาห์ค่ะนักท่องเที่ยวจำนวนมากพากันไปรับลมหนาวที่อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเช้าวันนี้อากาศหนาวจัดค่ะ บนยอดดอยนะคะ อุณหภูมิต่ำสุด 12 องศาเซลเซียส และกิ่วแม่ปาน 13 องศาเซลเซียสทำให้ต้องสวมใส่เสื้อกันหนาวออกมาเฝ้ารอชมแสงแรกจากพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้า ซึ่งโผล่พ้นขึ้นจากขอบฟ้าเป็นแสงสีทองตัดกับยอดดอยอย่างสวยงามค่ะ นักท่องเที่ยวก็ถ่ายรูปเก็บไว้เป็นภาพความประทับใจนะคะส่วนยอดนักท่องเที่ยวที่ขึ้นไปเที่ยวบนดอยอินทนนท์เมื่อวานนี้ค่ะ นักท่องเที่ยวชาวไทยมีจำนวน 1,762 คน นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ 849 คน ยานพาหนะ 817 คัน ยอดสะสมรวม 2,611 คนค่ะ ส่วนวันนี้ค่ะคุณผู้ชมมวยไทย7สีของช่อง 7 HD นะคะก็ยังคงจัดการแข่งขันเหมือนเดิม แต่ขยับเวลามาเร็วขึ้นค่ะ โดยจะเริ่มทำการชกเวลา 11 นาฬิกานะคะ คู่เอกจะเป็นการพบกับสุดยอดของมวยพิกัด 119 ปอนด์เพชรแสนสุขโชติบางแสนค่ะปะทะกับฉลามดำนายกเอท่าสลา โดยจะเปิดให้แฟนมวยเข้าชมฟรีตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ ทัพ ยูยิตสูนะคะไทยเก็บเพิ่ม 3 เหรียญทองค่ะยูยิตสู World Championship ที่กรีซค่ะยูยิตสู World Championship 2024 ที่ประเทศกรีซวันที่ 2 นะคะทัพยูยิตสูค่ะทำผลงานสุดยอดได้เพิ่มอีก 3 เหรียญทองจากประเทศไฟติ้งนะคะ รุ่น 63 กิโลกรัมหญิงจากอรภาเสนาธรรม ยูยิสูรุ่น 48 กิโลกรัมหญิงจากเพชรดา แคซี่ตัน และประเภทโชมิกซ์จากอาริวันจันศรีกับรัชราชยิ้มปราดแล้วก็ยังได้อีก 3 เหรียญทองแดงนะคะจากวารุธเนตรพงศ์กับชรัชชัยกิจพงศรีในประเภทโชโอเพ่นกับดูโอชายที่ได้ไป 2 เหรียญทองแดง และสุภวดีแก้วสะแสนกับกุลสตรีคำสร้อยจากดูโอหญิงสรุป 2 วันค่ะทัพยูยิสูไทยนะคะคว้าไปได้ 7 เหรียญทอง 4 เหรียญทองแดงนำในอันดับตารางเหรียญรางวัลค่ะ จากกรณีที่อิสราเอลโจมตีทางอากาศใส่อิหร่านเพื่อตอบโต้ที่อิหร่านสนับสนุนกลุ่มฮิสบอลเลาะห์ด้วยการยิงจรวดโจมตีอิสราเอลเกือบ 200 ลูกเมื่อวันที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมา
降低入室的风险。
แม้มีทหารอิหร่านเสียชีวิตแล้วอย่างน้อย 4 นายแต่นักวิเคราะห์เชื่อว่าเป้าหมายในการโจมตีของอิสราเอลซึ่งจำกัดเฉพาะพื้นที่ทางทหารแสดงให้เห็นว่าสหรัฐยังคงมีอิทธิพลต่ออิสราเอลทำให้อิสราเอลไม่โจมตีแหล่งนิวเคลียร์และแหล่งน้ำมันในอิหร่านซึ่งอาจส่งผลให้สถานการณ์บานปลายตามที่สหรัฐร้องขอขณะที่อิหร่านก็พยายามลดความร้อนแรงของสถานการณ์ด้วยการระบุว่าการโจมตีของอิสราเอลใน
而这一片这样多的地方就是白银。然后在这片军营的上空，刚刚你们拍摄到的传呼系统舰艇白色的相关。
3 เมืองหลักถูกระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิหร่านสกัดไว้ได้เกือบทั้งหมดแล้วพร้อมกับเผยภาพคนอิหร่านตอนนี้ก็ยังใช้ชีวิตตามปกติอย่างไรก็ตามนะคะนักวิเคราะห์มองว่าต้องจับตาอิหร่านว่าจะตอบโต้การโจมตีของอิสราเอลในครั้งนี้หรือไม่ค่ะ หมดเวลาของข่าวเด็ด7สีช่วงนี้แล้วนะคะกลับมาติดตามข่าวกันอีกรอบหนึ่งในเวลา 9:55 น.สำหรับช่วงนี้สวัสดีค่ะ